ไหนๆช่วงนี้นะครับก็มีประเด็นเรื่องราวความเชื่อสายมูกันเยอะฮะวันนี้คมชัดลึกของเราก็ขอหยิบทริคการทำบุญมาฝากกันดีกว่าครับซึ่งข้อมูลนี้นะฮะเป็นข้อมูลจากหมอเค้ก Magic Stone นั่นเองนักพยากรณ์อีกท่านนะครับที่มีความเชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ได้เผยทริคทำบุญเสริมดวงประจำวันเกิดประจำปี 2566 เอาไว้นะฮะคนเกิดในแต่ละวันนั้นต้องเสริมอย่างไรบ้างไปเช็คกันเลยดีกว่าครับวันอาทิตย์ครับทำบุญเกี่ยวกับเด็กช่วยเหลือเด็กยากไร้บริจาคสิ่งของปัจจุบันตามสถานสงเคราะห์วันจันทร์ทำบุญกับวัดถวายปัจจัยให้แก่วัดถวายเครื่องนุ่งห่มหรือว่าผ้าไตรให้แก่พระสงฆ์วันอังคารถวายหลอดไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนแสงสว่างหรือทำบุญค่าน้ำค่าไฟที่วัดนั่นเองวันพุธทำบุญกับทางโรงพยาบาลบริจาคเลือดหรือเครื่องมือแพทย์ทำบุญกับคนเจ็บป่วยที่ยากไร้วันพฤหัสทำบุญช่วยเหลือชีวิตสัตว์ไถ่โคกระบือปล่อยนกปล่อยปลาให้อาหารสัตว์จรจัดวันศุกร์ทำบุญกับผู้สูงอายุคนชราบริจาคค่ารักษาช่วยเหลือคนยากไร้ไร้บ้านบริจาคให้ทานหรืออาหารและก็วันเสาร์ครับทำบุญบริจาคโลงศพศพไร้ญาติบริจาคผ้าห่อศพอย่างที่บอกไปครับว่าเรื่องของความเชื่อนั้นเป็นเรื่องส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังข้อมูลด้วยนะฮะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึกรวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ